คนตีโป่งอยู่นี่นะครับ ขยับลงไปนิดนึงสูตรเราก็จะร้อนทันทีเลย ผู้ใหญ่ 40 เด็ก 20 รถยนต์คันละ 30 บาท วันนี้อุทยานเข้าฟรีนะครับ วันนี้วันที่
31
31
ธันวาค่ะ
ที่พักค่ะบ้านหลังไหนคะ
ดู
922อ๋อค่ายพักแรมนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปติดต่อรับกุญแจทางด้านบนนะคะ
เดินไปได้หรือว่าขับ
รถขึ้นไป โอเคเจอแล้วอุทยานทั้งหมดมี150กว่าอุทยานนะคะ
โอเคขอบคุณนะครับ เราเข้ามาบริเวณ ของค่ายพักแรมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติดต่อที่นี่เราจองบ้านพักไว้นะครับครับ ตอนนี้เราก็ได้ ห้องพักแล้วนะฮะก็อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ครับ ก็เพราะว่าห้องยังทำไม่เสร็จนะก็อาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งแต่ว่าชมบรรยากาศของจุด ลานกางเต็นท์หน่อยนะ คือสถานที่แบบดูดีมากเลยอ่ะ ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่ ลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ บรรยากาศก็แบบนี้เลยนะฮะ แช่ไข่ 17 นาที ไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว อันนี้คือที่เป็นแบบ พวกไข่ไก่เนาะ ไงจ้าเราอยู่กันที่แจ้ซ้อนแล้วนะครับ
ใช่
ร้อนไหมเนี่ย
ร้อนมาก
เพราะเราอยู่ตรง น้ำพุ
กลางบ่อ
กลางบ่อน้ำพุร้อนเลยนะครับซึ่ง เรากำลังจะแบบว่าเอาไข่มาแช่
แวดล้อมไปด้วยน้ำพุร้อนค่ะ
ตรงนี้ 15 นาทีนะฮะ ถ้าเราเดินแบบ ตรงมาอีกหน่อยนึงเนี่ยนะครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำแร่แจ้ซ้อนออนเซ็นนะครับ
นี่น้ำตกเหรอเนี่ย
เราเดินผ่านแบบน้ำตกมาเนาะ นะฮะ นี่ก็คือ แจ้ซ้อนออนเซ็นนะฮะอัตราค่าบริการผู้ใหญ่50คนละ นะครับ เด็ก20ค่าเช็ดตัวผืนละ20ค่าถุง10บาทผ้าขาวม้าผืนละ10บาท นะครับ
เบอร์ 1นะคะ
โอ้อันนี้คือห้องส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่ออนเซ็นแล้วนะครับ คือก่อนแช่เนี่ยเขาให้ล้างตัวก่อนได้นะครับ ล้างตัวเนี่ยคือน้ำจาก น้ำตกนะซึ่งหนาวมากนะข้อควรระวังก็คือ หนาว เป็นไงบ้างลงไปแล้ว ฟินเลยเหรอ
โอ้ตีโป่งตีโป่งตีโป่ง
เขาบอกว่าให้ลงแช่เนี่ย20นาทีเนาะ
จับเวลาเลย
จับเวลา20นาทีนะฮะ
บ่าย 2:20 ลงแช่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างเอาหลังจากเอาขาลงไปแล้ว
โอ้ย อุ่นเลยค่ะ
20นาทีนี่จะน้อยไปหรือว่ามากไปเนาะ
กำลังดีเพราะว่านานกว่านี้เดี๋ยวเขาบอกว่าหลอดเลือดจะทำงานมากเกินไปขยายตัวเดี๋ยวจะเป็นลมเอาค่ะ
กำลังดีเหรอ ลงไปแล้วบางคนตีโป่งอยู่นี่นะครับตีโป่งเป็นยังไงนะเป็นแบบนี้เหรออ๋อสบายไหม
ตีโป่ง สบายมากถ่ายข้างหลัง
เดี๋ยวนี้สบายมากเลยอ่ะ ตีโป่งตีโป่งตีโป่งคนตีโป่งเอ้ย สบาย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 
ที่นี่เปิด7 โมงเช้านะคะถ้าทานอาหารที่
ปิดให้บริการแช่น้ำแร่เนี่ยประมาณ
ทาน
5:30 นะครับนี่ไข่เป็ดนะครับ
เนื้อนุ่ม
เราน่าจะแช่เกิน40นาทีนะพอลอกออกมาแล้วนะครับโอ้น่าทานมากเลยเป็นยางมะตูมนะครับ
อ่า
ง่ำ โอ
อ้ร่อยอร่อย
ไปละไปกินมั่งดีกว่าเว้ยบรรยากาศการทานของเรานะครับก็คือนะฮะถ้าเรา อยู่ริม
แม็กกี้แม็กกี้
เรียกว่าอยู่ริม
อยู่นี่อยู่นี่
น้ำตกเลยนะครับไหนดูซิไข่เป็นไงบ้าง
สวยงาม
นี่โอ้ ไข่สวยงามจริงเลย โอ้โหเดี๋ยวจะต้องกินแล้วเนี่ย คือพอขยับออกมาหน่อยเนี่ย นะก็สามารถที่จะมาถึงบ่อที่แบบเอาเท้าแช่ได้นะ จริงๆแล้วแบบเด็กๆก็เอาตัวลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ
มีนาถึงพฤษภา จะมีจักจั่นลงมาดูดกินน้ำแร่เป็นจำนวนมากหมื่นๆตัวเลย
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปากทางเข้าน้ำตกแจ้ซ้อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกสักประมาณ200 เมตร
กินพอได้เจ้า เขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะ คนเหนือเรียกว่าท้องขาวชิมได้
มะมื่นถ้วย มะมื่นนี่ลูกนี่เหรอ
มักมื่นขายถ้วยเท่าไหร่คะเนี่ย
10 บาทนะลูก
ได้ถุงนี้แล้วคะ
ถุงนั้น50
กินแล้วมันๆค่ะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลยอะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำพุร้อนน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ คุณอยู่ตรงนี้
มาอย่างนี้เหรอ
อันนี้คือ จุดบริการอาหารปลาครับถุงละ10 บาท
ช้อปปิ้งมอมาก
เฮ้ยถุงน่ารักมากเลยอันนี้
อ่ะถือ นั่นแหละจบ
โอ้ ถุงน่ารักนะ โอ้โห เอาสักหน่อยไหม
อะไรอย่างเงี้ย
กินสักหน่อยไหม
ชิ้นสองชิ้น
<laughs> น้ำตกแจ้ซ้อนนะมีทั้งหมด6ชั้นเนาะ ชั้นที่1ตาดหลวงเนี่ย200 เมตรชั้นที่2ตาดไทยไซ240 เมตรชั้นที่3ตาดทราย275 เมตรชั้นที่4ตาดลุง300ชั้นที่5วังหมอ320ชั้นที่6 345 เมตรวังครกนะครับ
น้ำอยู่เลย
โหบรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ยังไม่ถึงชั้นที่1เลยครับ เราก็เห็นปลาพวงแล้วนะฮะ
เฮ้ย
น้ำตกแจ้ซ้อนลึก 1 ถึง 5 เมตรเนาะสถานการณ์น้ำก็ ปกตินะครับ โอ้ สวยจังเลย นี่ข้างหลังเราก็ถึงแล้วเนาะเราเดินมาถึงแล้วเนาะ
ชั้นแรกเอง
ก็คือคิดว่าคือแต่ละชั้นอ่ะมันความสูงหรือว่าความห่างกันอ่ะมันประมาณ30เฉลี่ย30 เมตรบวกลบเนาะเพราะฉะนั้นที่เราเห็นเป็นชั้นชั้นเนี่ยมันก็คือแต่ละชั้นทั้งหมดเนี่ย6ชั้นเนาะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันเนาะ
ชั้นที่หนึ่งศาสตร์หลวง
โอ
ห้ามล้งเล่นน้ำนะจ๊ะ
ห้ามลงเล่นน้ำไปต่อดีกว่าโอ้ปลาเพียบเลย ปลาเยอะมากเลย ทางไป ชั้นถัดไปก็จะเป็นแบบบันไดขึ้นไปแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นตามบันไดนี้ไป นะครับเดินง่ายนะฮะ อันนี้ก็คือชั้นที่2คือตาดไซนะคะ มีน้ำอยู่น้อยหนึ่ง
มีน้ำแหละแต่ว่าน้ำมันหมดหน้าน้ำ
ก็คือเนี่ยน้ำมาจากตรงนี้
อันนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีปลาพวงนะคะ
ปลาพวงไหลลงไปหมด
เพราะว่า มันทนทานต่อกระแสน้ำไม่ไหวแล้ว
โอเคไปต่ออันนี้คือบริเวณชั้นที่2เนาะ ตรงตาดไซนะน้ำก็จะไหลลงไปตรง
ไม่เอา มีน้ำมีปลาอยู่
ตาดลุงนะครับสวยมากเลย
มันยังมีปลาว่ายทวนน้ำได้อยู่
โอ้ มันคงว่ายมาทั้งชีวิตเลยปะ
ไม่มีนกนั่นด้วยนกกางเขนหางแดงอยู่ลงน้ำตกเลยนะนั่น
หาลุง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชั้นที่3สายลุงนะจ๊ะแต่เราถ่ายแล้วไม่มีสายลุง
สวยไหม มีปลาด้วยไหม
นี่ตัวใหญ่มากปลา
ไม่รู้มันอยู่ได้ไงเนาะ อันนี้วิวจากชั้นที่3นะครับมองลงไปนะฮะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ชั้นที่4แล้วครับ มีทรายด้วยนะครับก็เลยขึ้
มันต้องว่ายน้ำเก่งมาก
นชื่อว่า ตาดทรายนะครับ
ยังห้ามลงเล่นน้ำอยู่สรุปขึ้นมาจนถึงชั้น5แล้ววังหม้อ
ยังไม่ได้
ก็ไม่ได้เล่นน้ำนะคะ <laughs> มันเป็นสถานที่ที่เป็นน้ำตกไหลเชี่ยวไม่ควรจะเล่นค่ะ
อันตรายเนาะ
เพื่อความปลอดภัย
วางหม้อนะครับ
ไม่รู้ว่าวังหม้อไหม
อ๋อมันเป็นแอ่งเนาะ
ใช่ แล้วดูแล้วเหมือนน้ำจะลึก
น่าจะลึก ชั้นที่6แล้วครับ
ตาดครบ
ตาดครกนะตรงไหนเป็นครกเนี่ย
น่าจะตรงนี้แหละ
นู้นอันนู้นป่ะ เป็นหินลูกครก
เหรอ อาจจะ
เนาะ
ใช่หรือว่าตรงนี้เป็นหลุมเนี่ย นี่ไงเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม นี่ว่าน่าจะใช่ไหม เห็นไหมเป็นโค้งน้ำนะ
น่าจะอันนู้นมากกว่า
เขาว่าน่าจะ
หลังจากที่ผ่านชั้น6มาเนี่ยเราก็จะเป็นเส้นทางแบบ ศึกษาธรรมชาตินะเลียบน้ำตกไปเรื่อยๆนะก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้นะ
นี่ไงคะ ที่2โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ
ตรงนี้มีโรงไฟฟ้าซ่อนอยู่ด้วย
ใช่เครื่องปั่นไฟ
จุดเริ่มต้นของเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกแม่เปียก นะครับ อันนี้เหรอต้นยางเหรอ
ต้นยางเก่ามาก
ต้นเบ้อเร่อเลย
ใช่ ยุงกัดแล้วแหละ เดิน
ก็ดูเส้นทางแล้วน่าจะไกลนะก็เลยเปลี่ยนใจ เราย้อนกลับทางเดิมนะครับก็ถือว่าได้ศึกษาธรรมชาติเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็ ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ถือว่าเข้ามา ในเขตป่านะครับ ต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลย นะดูสิครับ ธรรมชาติ ลองฟัง เสียง มีน้ำตกมีนกร้อง ตอนนี้คือไอเย็นก็มาปะทะหน้าอยู่นะฮะ พร้อมกับยุง <laughs> เดินกลับแล้วครับ
ลงด้วย <laughs> ไม่อาย
<laughs> อายเขาไหมล่ะ เราออกเดินทางจาก ตรงนี้เนาะ
เออ
แล้วก็ไปตามเส้นทางสีแดงเป็นศึกษาธรรมชาติจากหมายเลข8หมายเลข9 น้ำตกแจ้ซ้อน
อืม มันก็ไปลงไฟฟ้าพลังน้ำ
ปรับปรุงแล้วก็ไปโรงไฟฟ้าแล้วเราก็เดินต่อไปอีกหน่อยนึง
นี่ไงนี่ไง
ถึงท่า
ลงปันไฟเนี่ยน้ำตกแจ้ซ้อนที่เราขึ้นไปเนี่ยแล้วเรา
พันไฟ
เดินขึ้นทางเส้นนี้แล้วอีกหน่อยเราก็จะเจอน้ำตกแม่เปียกถ้าเราเดินไปต่อก็เจอน้ำตกแม่ขุนน้ำตกแม่มอนต่ออันสุดท้าย
อ๋อแต่เรามันไปไม่ถึง
ไม่ไหวแล้ว
สรุปแล้วเราใช้เวลาเดินทางไปกลับเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงนะฮะสำหรับ
หรือจะเดินเลียบไป ลานแช่น้ำแช่น้ำ
ชม น้ำตก
<laughs>
แจ้ซ้อนนะครับ เดินง่ายฮะสบาย
สบาย
ๆนะฮะ จริงๆแล้วสามารถเดินเป็นวงกลมได้เนาะก็ลองดูแผนที่ก่อนเนาะเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกแม่เปียกนะครับ
เดินสบาย ใช่จริงๆเดิน
โอเคอันนี้ก็คือที่พักของเรานะครับ ทำอาหารของเรากัน
เอาให้เดือด
อันนี้ทำอะไรอ่ะเนย
อันนี้ หอมเนยสิ
เนยหอมมากเลยอ่ะ อากาศเย็นๆหอมจริงเลยโอเคครับมื้อเย็นเราครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยฝีมือสตางค์นะครับ
ช่วยกันกับพี่ต้น
จับยวนนะครับสตางค์กับพี่ต้นนะครับ
อืม
ส่วนผมเป็นคนให้กำลังใจนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย น่าทานมากเลยอ่ะ
เป็นไง
ใช้ได้ไหม
อร่อยมาก
จับยวน
เห็นไหม
อร่อยมากมีหมูนุ่มๆด้วย
อร่อยมาก
เห็นไหม
บรรยากาศแบบ private มากนะครับที่นี่มองออกไปด้านขวานี่คือเป็นป่า
อืม
ป่า
นะครับแล้วก็
ส่วนตัวเลย
ตอนนี้คือจริงๆแล้วลานกางเต็นท์เนี่ยคนเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าตัวค่ายพักของเราเนี่ยมันอยู่แบบ
ใช่ ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามกับ
อยู่ด้านหลัง
ใช่
อืม
กับลานกางเต็นท์เนาะก็ทำให้แบบพื้นที่เราแบบค่อนข้างส่วนตัวมาก เดี๋ยวเราไปทานกันก่อนดีกว่านะครับ
อืม
มีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้นะครับ ชุดละ20นะมี แม่ค้าเนี่ยบิดมอเตอร์ไซค์มาขาย เราก็เลยโดนซะเลย
อืม
อันนี้เกือบ7 โมงเช้านะครับเราก็ ขับรถออกมาจากที่พักนะฮะ เป็นไงเอาอะไรมาเนี่ย เหรอไข่เป็ด
เราจะไปบ่อที่ร้อนที่สุด <laughs> อากาศเย็น้มาก
โอ ดูสิหมอกไอน้ำร้อนขึ้นมาสวยมากเลยอะลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ
ใช้ของเขาหน่อย
ไหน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 
ใช้ของเขาหน่อย
เราจะแค่แช่ไข่ละ
ปรากฏว่าหล่นตุ๊บแตกจ้า
เอาแช่แช่ มึงก็ไปแช่หลบซะ
อันนี้เราแช่ครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่
โอ้เอานาฬิกา
มาแต่เช้าเพื่องานนี้เลยนะเนี่ยต้มไข่
ดูสิ ต้มไข่กิจกรรม mission ของเราคือต้มไข่กินได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง รู้เปล่าตรงนี้มันสวยมากเลยนะเนี่ย
ดูดิ
เห็นนะข้างหลังเนี่ยสวยอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย1 2 3สวยมากเลย เป็นไอหมอก
มันเป็นมุมที่ดีสุด
1 2ตอนนี้เราก็อยู่ในท่ามกลาง
ตูดร้อนนิดๆ
น้ำร้อนนะแล้วตอนนี้ก็ ถ้าเราขยับลงไปนิดนึงตูดเราก็จะร้อนทันทีเลย มันสวยมากเลยนะ
เออ
ก็แนะนำเนาะให้มาแบบตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้า
คนยังไม่เยอะมาก
ก็ ยังสามารถจับจองสถานที่สามารถจับจองหลุมสำหรับต้มไข่เป็นของตัวเองได้
ไอร้อน
โดยที่ไม่ต้องแย่งกับคนอื่นหรือว่ารอคิวนะ ก็แนะนำเลยทีเดียว
ไม่แต่เมื่อวานก็คนเยอะมากเลย <chuckles>
แล้วก็พอมีหลุมให้หย่อนไข่อยู่เนาะ
อืม
ก็หย่อนไข่ตรงไหนก็คอยดูของตัวเองด้วยเนาะเดี๋ยวจะไปเอาไข่ของคนอื่นมันเพราะมันหน้าตาเหมือนเหมือนกันเลย
<laughs> วันนี้เราเอาทดลองไข่เป็ดมา2
นะฮะ
วันติดแล้วนะคะ
แต่ไข่เป็ดต้องคูณ
30 นาที
คือประมาณว่าถ้าไข่ไก่เนี่ย17
<chuckles>
นา 15 นาทีเนาะไข่เป็ดอาจจะต้องคูณ2เข้าไปเนาะ
เออ <laughs>
เพราะว่ามันแบบเปลือกมันหนากว่านะฮะ
อร่อย <chuckles>
แต่อร่อยสุกเท่ากันหมดเลย นะครับผม
เออ
ตอนนี้มัว
โอ๊ยหมอกขึ้น
แล้ว
หมอกขึ้นฟ้า
โอ้เสร็จแล้วครับ
ต้องมาแช่อันนี้นะคะ15 นาที
อันนี้แรง
ไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลว
อุณห ภูมิอันนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเนาะคือเราเดินมาเนี่ย
อืม
<coughs> ยังไปไม่ถึงห้องที่แช่น้ำร้อนเลยเพราะว่ามันแบบว่าวิวมันสวยเนาะประทับ
อ่า
ใจก็เลย เดินวนอยู่แถวๆนี้เนาะ ดูสิข้างหลังเราพระอาทิตย์กำลังโผล่ออกมาจากยอดไม้แล้ว
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
แล้วก็ตอนนี้คือไอก็หมอกก็จะชัดขึ้น นะครับสังเกตเนาะค่อยๆชัดขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ก็แบบ อากาศกำลังดีเนาะน่าจะประมาณสัก20
อืม
องศาได้
น่าจะนะ
นั่นแหละ
แต่ว่าไม่ร้อนไม่หนาวมาก
ไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ที่ค่อยๆขึ้นมาแล้วพระอาทิตย์ อันนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่าๆก็แนะนำเนาะเป็นอุทยานที่ มีอะไรที่แบบมีเสน่ห์ คือ ไม่ใช่แบบ
มีกิจกรรมให้ทำเรื่อยๆ
มีกิจกรรม เช่นมาต้มไข่
<chuckles>
มาแช่ออนเซ็น มาแช่เท้าแช่น้ำร้อนแต่ถ้าใครอยากไปเล่นน้ำเย็นนะก็มีลำธารน้ำเย็นไหลผ่านด้วยเช่นกัน เนาะ
อืม
หรือใครอยากจะไปเดินป่า อย่างเราเมื่อวานนี้
<laughs>
ก็คือไปเดินได้ เนาะมีทุกอย่าง
แต่ไกลหน่อยนะ <laughs>
แต่ไกลหน่อยแล้วยัง
เผื่อเวลาลงมาด้วย
เวลาหลงนิดนึงนะฮะ มีกิจกรรมเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็น อุทยานที่ คือสามารถแบบมาอยู่ได้แบบวันหนึ่ง2
น่ามามาก
วันเต็มๆได้เพราะว่าแบบ
อืม
มีกิจกรรมให้
ให้ทำตลอด
นี่อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำร้อนเนาะแช่อาบน้ำเนาะเพราะเราไม่อาบน้ำมาเลยกะว่า
ไม่ได้ไปสักที
<laughs> กะว่ามาแช่น้ำนี้แล้วก็อาบไปเลยทีเดียว คือเข้าใจว่าประมาณสัก8 โมงกว่าๆเนี่ย ตัวไอความร้อนเนี่ยมันก็จะค่อยๆซาลงนะแล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับแต่ช่วงที่สวยที่สุดเนี่ยก็แนะนำให้ช่วงประมาณสักระหว่าง7 โมงถึง8 โมงเช้านะครับก็แนะนำมาดูในส่วนของไอความร้อนนะปะทะกับแสงอาทิตย์นะครับซึ่ง เราหาชมได้ยากนะ โอเคเดี๋ยวเราไปแช่ออนเซ็นกันต่อนะครับช่วงเช้าอย่างนี้อากาศกำลังดีเลย อันนี้รอบที่2แล้วครับ นะครับเขาบอกว่าแช่ได้วันละ2รอบเนาะ
ใช่
ในป้ายเนี่ยเขาบอก
รอบหนึ่งไม่เกิน20นาที
ในป้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้10แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาน่าจะแบบ20
แล้วก็
นาทีก็น่าจะได้เนาะ
อืม
เขาก็เลยให้ 20
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าแช่สองรอบต้องห่างกัน6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ถึงจะแช่ได้อีกรอบหนึ่ง
ก็คือ มาเนี่ยมาแช่ตอนเช้า9 โมง แล้วตอนบ่าย 3บ่าย 4ก็มาอีกรอบหนึ่ง
อืม
เนาะ โอเคครับก็น่าจะ เท่านี้เนาะมีความสุขดีนะที่แจ้ซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
อาบน้ำสระผมเรียบร้อย
กินไข่ริมลำธารนะครับโอ้โหมันจะฟินอะไรขนาดนี้เนาะเราอยู่บน
ท่ามกลางลำธาร
เย็นมากเลยเนาะ
กลางน้ำตกแจ้ซ้อนนะคะ
ตรงนี้เหมือนแบบเอาเท้าไปแช่ในตู้เย็นอะ บริเวณนี้ก็ ข้างล่างคือลำธารที่เป็นน้ำเย็นนะแต่ตรงเนี้ยเป็น
อยากสไลด์ลง
น้ำร้อนแช่เท้าเป็นไง
โอ้ยอุ่นมากสบาย
น่าสบายเลยเนาะเมื่อกี้เราแช่ตัวตอนนี้เราแช่เท้า
ใช่ โอ้น้ำมันจะร้อนกว่าแช่ตัวนะ
เห็นตรงนี้ประมาณเกือบ9 โมงนะฮะก็คือเห็นว่าไอหมอกจะหายไปแล้ว นะครับ
ใช้ของเขาหน่อย
ไหน
ใช้ของเขาหน่อย
เราจะแค่แช่ไข่ละ
ปรากฏว่าหล่นตุบแตกจ้า